ค่ะจากที่เดิมนะคะเราเคยมีคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องของการขายทรัพย์สินเก่าของกิจการนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็มาเจาะลึกรายละเอียดลงไปอีกนะคะ ในเรื่องของขั้นตอนนะคะ แล้วก็เอกสารที่เกี่ยวข้องในการขายทรัพย์สินเก่าของกิจการกันค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ในกรณีที่เรามีทราบแล้วว่าเราจะขายทรัพย์สินเก่าอะไรบ้างนะคะ ก็ขอให้เรา list เป็นรายละเอียดขึ้นมานะคะ ว่าทรัพย์สินอะไรบ้างนะคะ ที่เราต้องการจะขายค่ะสำหรับข้อ2นะคะก็คือการตรวจสอบทรัพย์สินที่มีอยู่นะคะ ที่เราต้องการจะขายนะคะ กับทะเบียนทรัพย์สินนะคะ ว่าเรามีตรงกันหรือไม่ค่ะสำหรับข้อ3นะคะเมื่อเราทราบแล้วว่าเราจะขายสินทรัพย์เก่าของเรานะคะ ให้กับใครนะคะ ก็คือเราทราบแล้วว่าผู้ซื้อเป็นใครนะคะ ก็ต้องมาแยกแยะกันนิดนึงนะคะว่าผู้ซื้อของเราอะค่ะเป็นบุคคลธรรมดา หรือว่าเป็นนิติบุคคลนะคะ ก็คือว่าเป็นบริษัทหรือเปล่าหรือว่าเป็นห้างหุ้นส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นแยกกันก่อนนะคะ ในกรณีที่เราขายทรัพย์สินของเราให้กับบุคคลธรรมดานะคะ สิ่งสำคัญที่เราจะต้องขอจากผู้ซื้อก็คือสำเนาบัตรประชาชนค่ะ แล้วก็ในส่วนของถ้าผู้ที่ซื้อสินค้าของเรานะคะ คือบริษัทหรือว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะ เราก็ต้องขอหนังสือรับรองบริษัทของผู้ซื้อไว้ด้วยค่ะสำหรับข้อที่4นะคะก็คือขั้นตอนถัดไปนะคะ หลังจากที่เราทำขายสินทรัพย์ไปแล้วนะคะ ในกรณีถ้าเราเป็นบริษัทที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ เราก็ต้องออกใบกำกับภาษีขายให้กับผู้ซื้อด้วยค่ะ ก็สำหรับขั้นตอนที่5นะคะ หลังจากที่เราตกลงซื้อขายกันเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีเอกสารที่เรียบร้อยแล้วก็ให้ผู้ซื้อนะคะ โอนเงินเข้าบัญชีบริษัทของเราค่ะสำหรับขั้นตอนที่6นะคะ เพิ่มเติมเล็กน้อยนะคะสำหรับกรณีถ้าสินค้าหรือว่าสินทรัพย์ที่เราขายอะค่ะเป็นรถนะคะ หรือว่าเป็นที่ดินหรือเป็นอาคารนะคะ ก็ต้องมีเอกสารเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ก็คือถ้าเราขายรถเก่าของเราให้กับผู้ซื้อนะคะ ก็ต้องมีสัญญาซื้อขายรถด้วยนะคะ หรือกรณีที่เรามีการขายที่ดินหรือว่าขายอาคารเก่านะคะ ของเราให้กับผู้ซื้อนะคะ ก็ต้องมีสัญญาซื้อขายเช่นกันค่ะ ขอย้ำกันสักเล็กน้อยนะคะ ในกรณีที่เราเป็นผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ หลังจากที่เราออกใบกำกับภาษีขายนะคะ ให้กับผู้ซื้อแล้วก็อย่าลืมนะคะ ต้องเอาภาษีมูลค่าเพิ่มเนาะที่เราเรียกเก็บจากผู้ซื้อนะคะนำส่งให้กรมสรรพากรด้วยนะคะ เพียงเท่านี้นะคะเราก็สามารถจัดการกับทรัพย์สินเก่าของกิจการเรานะคะ ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เพียงแค่เราทำตามขั้นตอนต่างๆ เหล่านี้นะคะ ก็จะ worry free ไม่มีปัญหานะคะ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจ AccountBiz Consult ของเราด้วยนะคะ